โอ๊ย
แก เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะเป็นลมจะเป็นลม
เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ยดูดิ
หายใจไม่ออกอ่ะ
อุ้ยแกเป็นอะไร พี่คะพี่คะช่วยด้วยค่ะ
เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
รู้สึกหายใจไม่ออกค่ะ
เดี๋ยวพาไปห้องพยาบาลก่อน
โอเคปะ
แก แกอกหักเหรอทำไมถึงเป็นลมได้เนี่ยตรอมใจหรือเปล่าเนี่ย
อืมตอมใจอะถูกแล้ว
แล้วตรอมใจเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ได้ตอมใจเพราะอกหัก
แล้วเพราะอะไรอ่ะ
ตอมใจเพราะผมสั้นน่ะ
โอ๊ย
ไปตัดผมมาไปห้ามก็ไม่ฟัง
นี่ก็อุตส่าห์เป็นห่วง
สวยๆอยู่ดีๆไม่ชอบไง
งั้นเดี๋ยวรอพี่พยาบาลแป๊บนึงนะ
อืม
คุณแม่คะ เอาลูกมาส่งค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นลมค่ะ
เป็นลมค่ะ แกไปมีลูกตอนไหนเนี่ย
นั่นน่ะดิเป็นลมตื่นมาได้ลูกเลย
อ้าวพี่พยาบาลมาแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตวัดไข้วัดความดันหน่อยนะคะ ความดันต่ำเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
พี่เขาบอกว่าแกเป็นไงบ้างอ่ะ
รู้สึกแบบดีขึ้นแล้วแต่พี่เขาบอกความดันต่ำเล็กน้อย
อืม
หายแล้วแหละเนาะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ยังไม่ได้จ้ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า ตอนนี้เราอยู่กับ KBU Around Campus นะคะ แนะนำตัวก่อน บีมแนะนำตัว
สวัสดีค่ะชื่อบีมค่ะนางสาวสโรชามาอินค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับ KBU Around Campus นะคะ อยู่กับทิวเหมือนเดิมแล้ววันนี้ทิวพาบีมมาด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่คณะพยาบาลศาสตร์เนาะแล้วก็เมื่อกี้มีพี่ๆพยาบาลสองคนไปถามพี่ๆเขาดีกว่าว่าเขามีการเรียนการสอนยังไงบ้าง
พยาบาลศาสตร์ค่ะ วันดีกว่า ใช
เนาะไปกันเลยค่ะ
่
และตอนนี้นะคะทิวกับบีมก็ได้ไปแปลงโฉมมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับพี่ๆนักศึกษาพยาบาลสองคนเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ ชื่อพันทิพย์ยางเครือนะคะ ชื่อเล่นฟ้าค่ะ อยู่ปีสามแล้วค่ะ
ค่ะ ชื่อจารุนันท์มีบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าใบเฟิร์นค่ะ อยู่ปีสามแล้วค่ะ
ใครที่สนใจเป็นพยาบาลเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ต้องเก่งวิชาไหนเป็นพิเศษไหม อยากให้ลองพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องเน้นพวกวิชาสายวิทย์ค่ะ พวกชีวเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำถามต่อไปเลยดีกว่าค่ะนี่คืออยากรู้มากๆว่ากลัวเลือดเนี่ยเราสามารถเป็นพยาบาลได้ไหมคะ
เป็นได้ค่ะ เป็นได้ เป็นได้ ใช่ เป็นได้
มีเพื่อนที่แบบว่ากลัวเลือดอะไรอย่าง
กลัวเลือดเนี่ย
มี
นี้ไหม
มีค่ะแต่เพื่อนก็ผ่านไปได้อะเหมือนกับว่าเราไปฝึกไปเก็บประสบการณ์เรื่อยๆเราเราก็จะมีความคุ้นชินนะคะ
อยากรู้ที่สุดเลยค่ะของการเรียนพยาบาลเนี่ยคือถามจริงๆนะคะกลัวผีไหมคะ
กลัวมาก
กลัวมาก ไม่ตอนแรกเรานึกว่าจะตอบว่าไม่กลัวค่ะตอบกลัว
ไม่กลัวค่ะ
กลัวมากกลัวมากแล้วพี่ฟ้ากลัวไหมอ่ะ
มากกลัวใช่ไหมคะ
กลัวมากค่ะ แต่ว่าอยู่บนวอร์ดเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงคะ เรามี
อืม
พี่ๆพยาบาลก็อยู่กันเยอะก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเราให้พี่ๆพาไปชมคณะพยาบาลเพิ่มเติมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สองคนเดินพาไปชมคณะพยาบาลแล้วก็ห้องการเรียนการสอนต่างๆดีกว่า ไปที่ห้องไหนก่อนดีคะ
ห้องคลอดก่อนค่ะ
ห้องคลอด โอเค
นี่ น้องๆน่ารัก
สวัสดีค่ะ อันนี้คือเป็นอ่ายูนิฟอร์มของห้องคลอดใช่ไหมคะ
ค่ะซึ่งห้องนี้ของเรานะคะทางคณะพยาบาลศาสตร์จะจำลองขึ้นมาเพื่อเป็นห้องคลอดหรือให้นักศึกษาพยาบาลปีสามปีสี่ฝึกฝนในรายวิชาสูตินรีเวชค่ะพี่ๆจะได้ฝึกฝนการหมุน rotation ของเด็กจะออกมายังไงออกท่าไหนฝั่งทางนี้นะคะก็จะเป็นหุ่นจำลองของเด็กค่ะแล้วก็จะมีหุ่นจำลองของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงเพื่อที่จะให้นักศึกษาได้รู้ลึกขึ้นค่ะว่าส่วนไหนคืออะไรทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ห้องคลอดก็ประมาณเท่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปขอบคุณค่ะ ไปค่ะนำ
ตัวนี้นะก็จะเป็นแขนที่เราเอาไว้จำลองนะคะ ในการเปิดเส้นเนาะแล้วก็ในการเจาะเลือดค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ เห็นไหมเป็นแบบว่าเป็นพวกรถฉีดยาของผู้ป่วยอะค่ะ
อืม
ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแผลกดทับที่อยู่ด้านหลังตรง
อืม
ก้นกบสะโพกอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เขามีความแบบนุ่มนิ่มเหมือนคนจริงๆไหมจริงๆเลยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนเหมือนคนจริงๆค่ะ
แต่ว่าได้ข่าวว่ามีคนที่แบบเด็ดมากๆ อีกคนนึงใช่ไหมคะเขาได้
ใช่ ใช่ค่ะได้ข่าวว่าตึกนี้เป็นตึกที่แพงที่สุด
แพงมากแพงเวอร์
มันแพงยังไง
พาไปดูเลยก็ได้ค่ะ
พาไปดูหน่อย
นี่นะคะก็คือทีเด็ดของคณะเราเลยค่ะ ก็จะเป็นหุ่นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ชื่อว่าคุณซูซี่นะคะ เสมือนคนจริงๆมากเลยค่ะ แบบร้องได้เมื่อเจ็บนะคะ กระพริบตาได้พูดได้หมดเลยค่ะ ร้องโอยได้เหมือนคนจริงๆนะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือที่บอกว่าแพงที่สุดเลย
ใช่ค่ะ คือทีเด็ดของคณะเราเลยค่ะ
อันนี้เราก็ได้ความรู้
ความรู้ไปแล้วงั้นต่อไปเราไปแข่งเกมกันเลยดีกว่า
แข่งเกมข้างนอกดีกว่าค่ะ รอรออยู่รอมานานมาก
รอมานะ
ตอนนี้นะคะเราก็กลับมากันที่น้องแขนอันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจาะเลือดใช่ไหมคะ
น้องแขนของเราแล้ว
คิวกับบีมเนี่ยจะแข่งกันแต่แต่ว่าจะให้ใบเฟิร์นกับฟ้าเนี่ยสอนก่อน
สอน
เราจะมาสอนวิธีการเจาะเลือดตั้งแต่ว่าเราเข้าไปหาผู้ป่วย เราควรพูดยังไง เราก็จะไปถามชื่อนามสกุล แล้วเราก็บอกวัตถุประสงค์ เราจะมาทำอะไรกับผู้ป่วย เราต้องบอกวัตถุประสงค์เขาทุกครั้ง เมื่อเราบอกเสร็จเราก็เตรียมอุปกรณ์มาทำกับผู้ป่วยได้เลยค่ะ
ก็เมื่อกี้เราฟัง
สาธิตแล้วก็สอนเราไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาปล่อยยิงฉุบกันว่าใครเนี่ยจะได้เริ่มก่อนนะคะเริ่มเลย
ปล่อยยิงฉุบ ปล่อยยิง
ยิงฉุบ
ไม่
ไม่คนแพ้ก่อนใช
แพ้ก่อนเนาะ โอเคแพ้ก่อนก็ได้
่
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
สโรชาค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาเจาะเลือดนะคะ ก็ฟืบอ่ะ แล้วก็ปิดให้เขา โอเคค่ะ แล้วอันนี้เราไว้ไหนคะ
เราต้องใส่ทิปค่ะ
ใส่คิ้วค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
รวิตาค่ะ
อ่ะนามสกุลค่ะ
เด็กกล้าค่ะ เย่
คือมือสั่นมากเราคือ
กั้นหายใจตามอยู่ เหมือนมีแววว่าจะได้ปั่นจิ้งหรีดให้สองคนนี้อธิบายเมื่อกี้แบบทิวทำผิดตรงไหนบีมทำผิดตรงไหน
ใช่
ของทิวลิปเนาะ
โอเคค่ะ
ใช่ของทิวลิปอ่ะคือไม่ถามนามสกุล คือตัวยืนยันที่จะแบบว่าเราจะไม่ไม่ผิดคนก็คือเราควรถามนามสกุลด้วยทุกครั้ง
ของบีมนะคะก็ตอนที่แทงเข็มค่อนข้างที่จะผิดขั้นตอนนิดนึงค่ะ
โอเคค่ะ ก็ต้องปั่นคู่แล้วล่ะค่ะ
คนละห้าได้
จะได้ไม่เหงาค่ะ
ปั่นปั่นเสร็จปุ๊บห้าก็คือได้เข้าไปนอนหอ
แอดมิดใหม่
เรียนหัว สำหรับ เค บี ยู Around Campus อี พี นี้นะคะ เราก็ได้ความรู้และได้เทคนิคอะไรแบบพอสมควร
ใช่ค่ะ
วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ใครที่ติดตาม เค บี ยู Around Campus นะคะ ก็สามารถติดตามได้ใน Channel YouTube นะคะ ออนทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มนะคะ อย่าลืม
อย่าลืม
ติดตามดูคลิปนะคะ แล้วก็ร่วมสนุกร่วมกิจกรรมกับพวกเราด้วย
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย